เรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่มีการสนธิกำลังกันไปจับเหมือนกันนะคะ เจ้าหน้าที่กองกำลังผาเมืองออกปฏิบัติการปราบปรามขบวนการค้ายาเสพติดเข้ามาเรื่อยๆผ่านแนวชายแดนไทยแล้วก็เพื่อนบ้านเนี่ยนะคะ
ครับ
เข้ามายังพื้นที่ชั้นในของประเทศไทยค่ะ แต่กรณีล่าสุดไปเกิดการปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจและกลุ่มคนที่นำเข้ายาเสพติดมีผู้เสียชีวิต 8 ศพค่ะ กองกำลังผาเมืองลาดตระเวนไปในพื้นที่ป่าเขาเขตบ้านต้นม่วงตำบลแม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวงที่เชียงรายค่ะ ตรวจกลุ่มชายฉกรรจ์ประมาณสัก10 คน กลุ่มนี้เดินลัดเลาะตามแนวป่า เป็นจุดพิกัดที่ เส้นเขตแดนพรมแดนไทยเมียนมาห่างจากจุดนั้นประมาณแค่10 กิโลเมตรเองนะคะ มีผู้ถืออาวุธมาด้วยครบมือค่ะ ส่วนหนึ่งแบกกระเป๋าเป้ที่เป็นกระสอบฟางบนหลังมาด้วยเจ้าหน้าที่ส่งสัญญาณให้หยุดเพื่อขอตรวจค้นปรากฏว่ากลุ่มคนดังกล่าวแตกตื่นแล้วพากันวิ่งหนี โดยมีการใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดยิงใส่เจ้าหน้าที่เพื่อเป็นการเปิดทางหนีค่ะทำให้เกิดการต่อสู้ปะทะกันนานขึ้นประมาณ10 นาที เสียงปืนดังสนั่นป่านะคะ หลังการประทะกันพลตำรวจสุภกฤษสถาพรผลผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองและผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกองกำลังผาเมืองประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ร่วมกันเข้าตรวจสอบปรากฏว่าพบฝ่ายตรงข้ามถูกอาวุธของเจ้าหน้าที่ยิงเสียชีวิตตามเส้นทางรวมแล้ว8 ศพ และที่เกิดเหตุไปเจอกระสอบฟางตกกระจายทั่วพื้นเลยนะคะในจังหวะที่มีการปะทะกันเนี่ยค่ะไปเจอจุดนั้น45 ใบ
คือเจ้าหน้าที่มีการตรวจค้นนะฮะภายในพบว่ามียาบ้าเนี่ยซุกซ่อน อยู่ใบละประมาณ 100,000 เม็ดครับคุณผู้ชมครับ นับรวมแล้วเนี่ยฮะยาบ้าของกลางประมาณ 4,500,000 เม็ด โดยที่พลตรีสุภกิจขออภัยสุภฤกษ์เนี่ยนะฮะก็กำชับให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเพิ่มกำลังสกัดกั้นยาเสพติดแล้วก็สิ่งผิดกฎหมายอย่างเข้มงวด และก็เร่งขยายผลไปยังกลุ่มขบวนการที่หลบหนีและผู้บงการมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปฮะ แม้ว่าจะเป็นวันหยุดหรืออะไรก็ตามนะครับแต่ว่ากองกำลังผาเมืองหรือว่ากำลังต่างๆตามริมชายแดนไม่หยุดนะฮะ ยังคงมีการออกลาดตระเวนแล้วก็คอยติดตามเฝ้าระวังหากว่ามีใครเนี่ยเดินเข้ามาในเส้นทางของเรา
ค่ะ
หากว่าเขาพบว่ามีอะไรแปลกๆนั้นต้องขอให้มีการตรวจค้นนะหรือว่ามีการตรวจสอบนะแต่ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยไปพบว่าคนที่มาด้วยสิฮะเป็นกำลังคุ้มกัน พกพาอาวุธไงฮะ